สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่ขวัญอ่อนต้องหาคนกอด แต่คนใจถึงต้องนั่งฟังนิ่ง ๆ กับรายการเล่าเรื่องหลอนๆยามค่ำคืน อยู่กับผมน้าเป็ด คนเดิมที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่หาคำตอบไม่ได้ในค่ำคืนนี้ครับ ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่อุโมงค์แห่งความสยองน้าต้องขอย้ำเตือนกันอย่างเป็นทางการนะครับว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องราวทั้งหมดต่อจากนี้แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ใช่เรื่องจริงใด ๆ ทั้งสิ้น ฟังเพื่ออรรถรส ฟังเพื่อความบันเทิงยามดึกนะครับ คืนนี้น้าอยู่กับสายของคุณนนท์นามสมมุติ ที่จะมาเล่าประสบการณ์ที่ทำให้เขาไม่กล้าตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนดึกอีกเลย กับเรื่องที่มีกฎเพียงข้อเดียวว่า ถ้าได้ยินตอนตี 3อย่าหันไปมอง สวัสดีครับคุณนนท์
สวัสดีครับน้าเป็ด สวัสดีแฟนๆ รายการทุกคนครับ เรื่องนี้ผมบอกเลยว่ามันเปลี่ยนชีวิตผมไปเลย ทุกวันนี้พอเข็มนาฬิกาจะแตะเลข 3ผมต้องคลุมโปงทันที
โอ้น้าฟังแล้วยังเสียวสันหลังแทนเลยคุณนนท์ไอช่วงเวลาตี 3เนี่ยนะ หลายคนบอกว่าเป็นช่วงที่ประตูนรกเปิด หรือเป็นช่วงที่จิตคนอ่อนที่สุด เรื่องของคุณนนท์มันไปเริ่มที่ไหนยังไงครับ ยาวๆเลยครับน้าฟังอยู่
ครับนะ เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ผมต้องย้ายไปทำงานรับจ้างช่วงสั้นๆ ผมไปเช่าหอพักราคาถูกอยู่ห้องหนึ่ง เป็นห้องริมสุดของชั้น 5 ตึกนี้ค่อนข้างเงียบครับ ทางเดินยาวๆ มีไฟนีออนที่กระพริบติดๆดับๆ อยู่ดวงหนึ่งหน้าห้องผมพอดี คืนแรกๆก็ไม่มีอะไรครับ จนกระทั่งคืนที่ 4 ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกกระหายน้ำ ผมเหลือบมองนาฬิกาดิจิตอลที่หัวเตียง มันขึ้นเลข 03.00 เป๊ะเลยครับนะ ในขณะที่ผมกำลังจะลุกไปที่ตู้เย็น ผมได้ยินเสียง แกรก แกรก ดังมาจากทางประตูหน้าห้อง มันเหมือนมีคนเอาเข็มเล็กๆ หรือเล็บมาขูดที่ไม้ประตูห้องผมอย่างช้าๆ เดี๋ยวๆ คุณนนท์ตี 3เป๊ะเลยเหรอ แล้วเสียงขูดเนี่ยมันดังสม่ำเสมอ หรือเหมือนคนกำลังหาทางเข้าห้องเราครับ มันดังแบบจงใจครับนะ แกรก แกรก แล้วหยุด แล้วก็แกรก ผมคิดว่าเป็นคนเมา หรือเพื่อนข้างห้องจำห้องผิด เลยตะโกนออกไปว่า ใครครับ ทันทีที่ผมพูดจบ เสียงขูดนั้นเงียบไปครับนะ แต่สิ่งที่มาแทนที่คือเสียง ลมหายใจ ที่ดังลอดช่องใต้ประตูเข้ามา มันดัง แฮ่แฮ่เหมือนคนเหนื่อยหอบจากการวิ่งมาไกลๆ ผมตัดสินใจไม่เปิดประตูครับนะ เพราะใจมันไม่ดีแล้ว ผมกลับไปนอนคลุมโปง ปรากฏว่าคืนต่อมา ตี 3ตรงเป๊ะ เสียงขูดนั้นหายไป แต่เปลี่ยนเป็นเสียงคนเดินครับ เดินวนอยู่รอบๆเตียงผม ตึก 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 ผมรู้สึกได้เลยว่าที่นอนมันบุ๋มลงไป เหมือนมีคนมานั่งลงข้างๆผม ผมพยายามหลับตาปี๋ แต่แล้วผมก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู เป็นเสียงผู้หญิงที่เสียงแตกพร่ามาก กระซิบว่า นอน หันมามองหน่อยสิ นอน หันมามองสิ เฮ้ย มันเรียกชื่อคุณเลยเหรอ ทั้งๆที่คุณเพิ่งย้ายไปอยู่แค่ไม่กี่วันเนี่ยนะ แล้วคุณหันไหม ไม่หันครับน้า ในหัวผมตอนนั้นมันนึกถึงคำที่คนแก่ชอบบอกว่า ถ้าได้ยินเสียงเรียกตอนดึก ห้ามขานรับ ห้ามหันไปมอง ผมนอนตัวแข็งทื่อ เหงื่อท่วมตัว จนถึง 6 โมงเช้าถึงก้าวลุกจากเตียง ผมไปถามป้าแม่บ้านว่า หอนี้มีประวัติอะไรไหม ป้าแกหน้าถอดสีเลยครับ แกบอกว่าห้องที่ผมอยู่เนี่ย เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่าชิงทรัพย์ตอนตี 3 แล้วศพเธอถูกทิ้งไว้ในห้องหลายวัน โดยที่ไม่มีใครรู้ จนกระทั่งมีคนได้ยินเสียงขูดประตูจากข้างใน เพื่อขอความช่วยเหลือ ทั้งที่เธอตายไปแล้ว คืนนั้นผมกะจะย้ายออกวันรุ่งขึ้นเลยครับน้า แต่คืนสุดท้ายเนี่ยแหละที่เป็นที่สุดของความหลอน ผมตัดสินใจเปิดไฟนอนทุกดวงในห้อง พอตี 3 ตรง ไฟทุกดวงในห้องดับพรึบ ผมได้ยินเสียงลากของหนักมาจากปลายเตียง ครืด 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 คราวนี้มันไม่ใช่แค่เสียงครับ ผมรู้สึกเหมือนมีเส้นผมยาวๆ มาพันที่ข้อเท้าของผม แล้วแรงดึงมหาศาลก็กระชากผมให้ลงจากเตียง ผมร้องไม่ออก ใจมันหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม ผมพยายามคว้าขอบเตียงไว้ แต่เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นกว่าเดิม คราวนี้มันไม่ใช่แค่กระซิบ แต่มันคือการตะคอกใส่หน้าผมทั้งๆที่ผมยังหลับตาอยู่ว่า หันมามองกูสิ มองหน้ากู โอ้โห คุณนนท์ แล้วทำยังไงครับ คราวนี้มันถึงเนื้อถึงตัวแล้วนะ ผมสวดมนต์ทุกบทที่นึกได้ครับน้า แล้วจู่ๆผมก็รู้สึกเหมือนมีน้ำเย็นๆหยดใส่หน้า กลิ่นมันคาวเลือดคลุ้งไปหมด ผมเลยตัดสินใจลืมตาขึ้นมานิดเดียว น้าครับ ในความมืดผมเห็นเงาผู้หญิงสภาพคอพับผิดรูป ผมยาวรุงรัง หน้าเธอแนบอยู่กับพื้น จ้องมองมาที่ผมด้วยตาที่ถลนออกมาข้างหนึ่ง ผมรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ถีบอากาศไปมั่วๆ แล้ววิ่งพรวดออกจากห้องทั้งชุดนอน ผมไม่หันไปมองข้างหลังเลยแม้แต่ก้าวเดียว ผมวิ่งลงบันไดชั้น 5 มาถึงข้างล่างหอด้วยเวลาไม่กี่วินาที ระหว่างที่วิ่ง ผมได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งตามหลังมาติดๆ ตึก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  แล้วเสียงกรีดร้องที่แหลมจนแก้วหูแทบแตก สุดยอดครับคุณนนท์ นี่คือการหนีตายของจริง แล้วหลังจากนั้นคุณนนท์กลับไปที่ห้องนั้นอีกไหม ผมจ้างเพื่อนห้าคนไปขนของตอนกลางวันครับน้า เพื่อนผมบอกว่า ตอนเข้าไปในห้อง ทุกอย่างปกติดี ยกเว้นที่ผนังหัวเตียง มันมีรอยเล็บขูดลึกมาก เขียนเป็นคำว่า กูจะตามไป ทุกวันนี้ผมย้ายบ้านมาอยู่ที่ใหม่ แต่ทุกครั้งที่ผมเผลอตื่นตอนตีสาม ผมยังรู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ข้างหลังเตียง แล้วรอให้ผมหันไปมองอยู่เสมอครับ เป็นเรื่องที่เตือนใจได้ดีมากครับคุณนนท์ ว่าบางสิ่งเราไม่เห็น ไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่ และบางครั้งความอยากรู้อยากเห็น อาจจะเป็นจุดจบของเราก็ได้ ขอบคุณคุณนนท์มากครับที่มาแชร์เรื่องสุดสยองนี้ในคืนนี้ เอาละครับท่านผู้ฟัง เรื่องถ้าได้ยินตอนตีสามอย่าหันไปมอง ก็จบลงเพียงเท่านี้ น้าขอฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ ย้ำอีกครั้ง เรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าไประแวงจนนอนไม่ได้ละคืนนี้ น้าเป็ด และรายการเล่าเรื่องหลอนๆ ยามค่ำคืน ต้องขอลาไปก่อน ใครที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกเหมือนมีคนยืนข้างหลัง น้าเตือนแล้วนะ อย่าหันไปมองเด็ดขาด สวัสดีครับ